วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมานี่เนาะ มาปะสังกะสีนะครับ นี่ ก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะนี่ครับปะนี่ครับอยู่ตึ๊บเลยครับ ทีนี้ผมจะมาปะเพิ่มนะครับสำหรับสังกะสีนี่ครับมีอยู่สี่ห้าแผ่นเนาะ รูแบบนี้ก็ปะได้นะครับนี่ครับเดี๋ยววิธีผสมนะครับผสมกราวปะสังกะสีดีกว่ากราวอีกนะครับ ง่ายๆมากก็เอาโฟมมาครับวันนี้ก็เตรียมโฟมแล้วก็น้ำมันมอไซค์เรานี่ครับเบนซินครับผม แล้วก็เอามาเทใส่นิดนึงนะครับแล้วเราก็ละลาย ด้วยโฟมนะครับโฟมก็จะเป็นกาวอย่างดีนะครับนี่ แค่นี้ก็พอนิดเดียวครับประหยัดมากแค่นี้ก็ได้แล้วครับเป็นสองสามอันนะครับ แล้วก็โฟมนี่เนาะใส่เข้าไปนี่ครับ โฟมก็จะละลายเป็นกาวครับนี่มันก็จะเปื่อยไปเลย นี่ครับอย่างนี้เนาะนี่ เห็นไหมครับมันเปื่อยไปเลยครับผม เวลาเราใส่นะเพื่อนนะใส่ให้ข้นๆเลยนะ เพื่อนก็ ผสมให้ข้นนะครับทำยังไม่ข้นนี่แสดงว่ายังไม่ได้นะต้องใส่ไปอีก วันนี้โฟมมาน้อยนี่จะพอไหมเนาะ ครับก็เป็นการปะสังกะสีที่ดีกว่ากาวอีกครับผม เทคนิคนี้ใช้ได้ครับเพื่อนๆครับผมทดลองมาหลายรอบแล้วครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะมันจะเหนียวติดนานทนแล้วก็อย่าจับเช่นนะ <laughs> จับนี่ล้างไม่ค่อยออกนะครับ เพราะมันทำไงก็ไม่ออกครับมันเหนียวมากครับล้างด้วยแฟบก็ไม่ออกครับผมต้องล้างด้วยน้ำมันเบนซินอย่างเดียวครับ แต่ต้องรีบล้างออกนะครับจะจับแล้วนะ นี่ครับมันจะละลายโฟมละลายเร็วมากครับใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะถ้าไม่มีแต่ผมว่าเบนซินโอเคกว่านะ เพราะว่าเบนซินนี้จะเร็วนะครับละลายเร็วกว่าเยอะเยอะเยอะกว่าแอลกอฮอล์นะ นี่ครับแป๊บเดียวเองครับผม ทิ้งลงก็ละลายทิ้งลงก็ละลายแล้วเราก็ไปปะได้เลยนะครับ ก็ผมเคยสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนที่ยังคนยังไม่เคยดูเนาะก็ได้ดูกันอีกนะครับ พอเราได้ที่แล้วเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็เอาถ้วยหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือไม้ก็ได้นะนี่ครับต้อยออกมาอย่างงี้ แล้วก็มาลูบๆที่รูสังกะสีครับนี่ นี่ครับมันจะอุดอยู่เลยแค่นี้เองครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะนี่ตรงไหนที่เป็นรูนะนี่เพื่อนๆก็ลูบๆอย่างงี้นี่ครับ อยู่นะเพื่อนนะ <laughs> ทีนี้จะทีนี้เราจะไปแกะออกได้ ต้อง แบบมันมันแน่นมากนะครับมันแน่นมากแน่นแน่นจริงๆครับ ก็ต้องให้มันแห้งก่อนนะเพื่อนถ้ามันถ้ารอบแรกมันมันมันละลายหนีรูนะครับเราก็แถมไปอีกรอบหนึ่งมันจะอยู่เลยครับ ก็ผมทำอย่างนี้ก็หลายรอบหลายหลายอันแล้วนะ รูที่เป็นรูตะปูนะครับนี่ครับช่วยได้ครับในเรื่องของน้ำหยดใส่เนาะอันนี้ผมจะเอาไปมุงคอกเป็ดนะเพื่อน หรือเอาไปมุง ที่เรานอนก็ได้ครับกระท่อมเถียงนาอะไรประมาณนี้ครับก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าถ้าไม่ได้เอาลงมาเราก็ปะด้านบนก็ได้นะเพื่อนเราก็ใช้วิธีการให้มันข้นๆนะเวลาเราปะแล้วก็ค่อยๆลูบ ที่ที่มีรูรั่วเนาะที่มันน้ำมันหยดนะครับเรามองเห็นแล้วก็ นี่ครับ ก็ใช้น้ำมันเบนซินเดียวแล้วก็โฟมเราก็หาตรงไหนก็ได้หาตามร้านค้าที่เขาลองของมานะครับหรือเราลองของมาแล้วเหลือเนาะนี่ครับมันจะเหนียวนี่เลยเนี่ยเนี่ย ครับเหนียวแบบยิ่งกว่ากาวอีกครับผมสุดยอดเลยครับ เทคนิคนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆ YouTube เนาะ <laughs> ช่วยๆกันแชร์ช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับแชร์ไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เขา อยากจะทำเหมือนเราก็มีเยอะเนาะแบบว่างบน้อยนะครับงบน้อยก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมแชร์ผมด้วยนะครับจะได้ ช่วยๆกันนะครับช่วยกันในเรื่องของ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับทางด้าน YouTube นี่มีประโยชน์มากนะครับเพื่อน นี่รูตะปูใหญ่ๆนี่ก็ก็เอาอยู่นะเพื่อนนะ วันนี้ผมลืมเอาโฟมมาครับเอาเบนซินมาสักขวดใหญ่เลย แต่โฟมมามันนิดเดียวโอ้โหลืมนะครับ ก็ได้สักแผ่นนึงก็ยังดีนะ ปะทิ้งไว้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาปะต่อครับผมนี่ นี่ครับ ก็จะขึ้นมุงหลังคาให้เป็ดนะครับอีกประมาณเดือนนะครับอีเหลียงผมเนาะ เพื่อนอยากเลี้ยงเป็ดนะครับก็ติดตามชม นี่ครับรูใหญ่นี่ได้เลยนะนี่แต่ต้องปะหลายรอบนะนี่ครับ นี่ผมก็ต่อยนิดเดียว นี่ครับต่อยนิดเดียว นี่ครับแต่ปะอย่างนี้นะ แค่ไม่ให้มันมันมันหลุดหายไปเลยก็ได้นี่ครับอยู่เลยครับแบบนี้อยู่นะนี่แสดงว่าอยู่แล้วโอเคครับเห็นไหมสุดยอดเลยครับ รูถ้าตะปูห้านี้อยู่นะเพื่อนนะนี่รูนี่รูใหญ่นะนี่ นี่ครับ ปึ๊บนี่แค่นี้เองครับ นี่ครับถ้าถ้ามันรั่วลงไปเราก็เลาะเลาะอีกรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ นี่โอเคนะครับ นี่เห็นไหมแล้วครับว่า นี่นี่ผมปะปะอันที่แล้วนะนี่นี่ โอ้นี่แกะยังไม่ออกเลยครับนี่แค่หางมันนี่นะครับ เหนียวมาก นี่ครับแข็งด้วยนี่ครับนี่ นี่ผมปะไว้ที่ลองลองปะดูนะนี่ครับ ครับโอเคนะครับอย่าลืมแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อนครับแชร์และกดติดตามช่องเกษตรอีสานด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับจุงกะครับผม